มาดูรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ราคา 763,000 บาทนะครับ เทคโนโลยีล้ำสมัยวิ่งไกลสุด 500 กิโลเมตรนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานด้วยระบบอัจฉริยะนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมการช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะ ระบบเบรกฉุกเฉินบนทางตรงและทางแยก ระบบช่วยจอดรถอัจฉริยะ 3 รูปแบบ ระบบเบาะนวดไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่ ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ระบบอัปเกรด ระบบผ่านออนไลน์ การควบคุมสั่งการระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน GWM ระบบถอยอัจฉริยะ 50 เมตรนะครับ มาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามเลยครับคุณผู้ชมรถไฟฟ้านะครับ ขอดูหน่อยนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งคันเลยใช่ไหมครับคันนี้
ใช่
ชาร์จเต็มนี่ใช้เวลานานไหมครับเนี่ย
ก็ถ้าเป็นไฟบ้านก็8 ชั่วโมงครับ
8 ชั่วโมงเต็ม
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าเราขับไปนี่มันวิ่งได้500 กิโลแหละครับ
ก็ถ้าเป็นตัวท็อปจะได้500กิโลครับ
ถึงไหม ตัวนี้ได้กี่กิโลครับตอนนี้
ตัวนี้ได้400กิโลครับ
สมมุติว่าเราจะวิ่งไปจากอุบลไปกรุงเทพมันเกิน500 กิโลอย่างเงี้ย มันจะต้องไปจอดชาร์จ มันจะชาร์จนานไหมจะถึงกรุงเทพอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นตามตู้ก็อยู่ประมาณสัก30 นาทีครับ
อ๋อเลยครับ
ใช่ครับก็ได้ครึ่งหนึ่งก็ถ้าชาร์จเต็มจริงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ถ้าตามตู้ ชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วเหรอ ถ้าตามตู้ชาร์จอะนะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ตามไฟบ้านเรา8 ชั่วโมงเต็ม โอ้สุดยอดเลยครับ ชาร์จ1 ชั่วโมงเต็ม แล้ววิ่งได้400 กิโลใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับ
ถ้าตัวท็อปได้500ถ้าตัวไม่ท็อปได้400 โลเหรอครับ
ใช่
ตัวนี้ตัวท็อปหรือไม่ท็อปตัวนี้
ตัวนี้ตัวรองท็อปครับ
ตัวรองท็อปนะ อ๋อนี่ไงระยะทางนะ ขับเคลื่อน400 กิโลเมตร400 กิโลเมตรนี่ประมาณ ถึงโคราชไหมจากอุบลไป
อยู่ที่อัตราการเหยียบของเราเหมือนกันครับ
อ๋ออยู่ที่เราถ้าเราเร่งแรงมันยิ่งกินไฟไปเยอะไปอีก
กินไฟเหมือนกันครับเหมือนกับรถน้ำมันเลย
อันนี้รถจากประเทศอะไรครับตัวนี้
ประเทศจีนครับ
รถจากยี่ห้ออะไรนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น ORA GoodCat ครับนี่ครับตัวนี้ครับ
ครับ โอเคมาดูกันระบบภายในนะครับคุณผู้ชม นะครับ อ๋อเป็น Made in China นะครับตัวนี้ รถจีนนะครับ วิ่งได้สิอันนี้ยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับนี่คือ Great Wall Motor ครับยี่ห้อ
นี่คือยี่ห้อ
ORA GoodCat ครับ
อ๋อยี่ห้อ
ใช่
ORA GoodCat เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังนะครับตัวนี้ราคา700,000ใช่ไหมครับตัวนี้
เริ่มต้น700,000ครับ
อ๋อออร่านะครับ ยี่ห้อรถก็คือ ออร่าใช่ไหมครับตัวนี้คือออร่านะ แล้วก็ Good Cat นี่ก็คือรุ่น อ๋อรุ่น Good Cat รถจีนนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห น่าสนใจทีเดียวครับวิ่งได้400 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองมาดูนะครับ ออร่านะครับคุณผู้ชมครับรถยี่ห้อออร่ารุ่น Good Cat ราคา 763,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ